อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ยอร์กมาเหนือแนะผีหวนดึงลูกากูกลับมา เดไวท์ยอร์กอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแนะทีมเก่าให้ดึงโรเมลูลูกากูกลับมาล่าตะข่ายอีกครั้งในซัมเมอร์นี้ อนาคตของกองหน้าทีมชาติเบลเยียมตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนว่าซีซั่นหน้าจะเป็นอย่างไรหลังไปเล่นกับโรม่าด้วยสัญญายืมตัวจากเชลซี แต่ด้วยเรื่องค่าเหนื่อยทำให้ทีมหมาป่าอาจจะไม่ซื้อขาด ซึ่งทางยอร์กมองว่าลูกากูยังเป็นตัวจบสกอร์ชั้นยอดและได้แนะนำให้ปีศาจแดงดึงตัวกลับมาร่วมทีมเพื่อแข่งขันกับลาสมุสฮอยลุน โรเมลูลูกากูยังดีพอสำหรับการเล่นให้สโมสรในท็อปซิก ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดหรือท็อตแนมควรจะดึงลูกากูกลับมา ร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวและตกลงจ่ายค่าเหนื่อยจำนวนหนึ่ง เท่าที่คนพูดถึงลูกากูเขาทำได้น่าประทับใจกับสถิติในการพังประตูแต่เขาไม่ได้รับเครดิตมากเท่าที่ควร ถ้าคุณได้ลูกากูที่ไฟแรงและต้องการเล่นให้กับคุณ เขาคือคนที่คุณสามารถนำชัยชนะมาสู่ทีมและรับมือกับนักเตะทุกคนในโลกนี้ได้ แมนยูลงทุนมหาศาลกับลาสมุสฮอยลุนแต่ถ้าคุณต้องการเกมการแข่งขันในทีมลูกากูคือนักเตะที่สามารถยิงได้ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ประตูต่อหนึ่งฤดูกาลซึ่งประเมินค่าไม่ได้และหาได้ยากในฟุตบอลปัจจุบัน ลูกากูอายุเพียง สามสิบ และพิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นเพชฌฆาตผมคิดว่าใครก็ตามที่ได้เข้าไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจะเป็นดีลที่ดีเลยทีเดียว อดีตแข้งแบล็กพูลชี้วีดิตไม่ถึงขั้นยอดกองหลัง แกรี่เทเลอร์เฟชเชอร์อดีตหัวหอกแบล็กพูลระบุว่าเนมันยาวีดิตไม่ใช่กองหลังที่เก่งกาจเหมือนที่หลายคนยกย่อง โดยบอกว่าอดีตแข้งเลือดเซิร์ฟแค่อยู่ในระดับเดียวกับมาร์ตินสเคอร์เทลเท่านั้น แกรี่เทเลอร์เฟชเชอร์อดีตกองหน้าแบล็กพูลกล่าวว่าเนมันยาวีดิตไม่ใช่กองหลังที่เก่งกาจในระดับเดียวกับเฟอร์กิลฟานไดค์ริโอเฟอร์ดินานด์หรือจอห์นเทอร์รี่ วีดิตเคยอยู่กับแมนยูไนเต็ดเป็นเวลานานและทำผลงานโดยรวมได้โดดเด่นจนได้รับการยกย่องจากบางคนว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดของพรีเมียร์ลีก ขณะที่ในช่วงไม่นานมานี้ก็มีคนเอาเขาไปเปรียบเทียบกับผลงานของเฟอร์กิลฟานไดค์ หลังจากดาวเตะชาวดัตช์เล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากกับลิเวอร์พูล ทั้งนี้ล่าสุดมีคนใน X ที่โพสต์ชมวิดิตซึ่งเทเลอร์เฟชเชอร์ก็เข้าไปตอบว่า ผมเคยฉีกกระชากเขาเป็นเสียงได้สองครั้ง ตอนสมัยเล่นให้กับแบล็กพูลเมื่อฤดูกาล สองพันสิบ เขาไม่ได้อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับเฟอร์ดินานด์เทอร์รี่และเฟอร์กิลฟานไดค์แม้แต่นิดเดียว เขาอยู่ในระดับเดียวกันกับอดีตกองลิเวอร์พูลคือมาร์ตินสเคอร์เทล นั่นคือเขาถือเป็นนักเตะที่ดีแต่เขาไม่ใช่นักเตะชั้นยอด จาเรลคอนซาเผยสาเหตุเลือกลิเวอร์พูล จาเรลคอนซาระบุที่จริงเคยไปซ้อมกับหลายทีมเช่นแมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดแต่สุดท้ายก็มองว่าไม่มีทีมไหนที่ช่วยตนซ้อมแบบแฮปปี้ได้เท่ากับที่ลิเวอร์พูลพร้อมยอมรับว่าก่อนเริ่มต้นซีซั่นตนไม่เคยคิดว่าทุกอย่างจะไปได้สวยแบบนี้ กองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าที่จริงตนเคยซ้อมกับทีมอื่นเช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแต่สุดท้ายก็เลือกอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลเพราะมองว่าเป็นทีมที่มีการจัดการซ้อมได้ดีที่สุด คอนซาเข้าอยู่กับอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันแปด ซึ่งตอนที่เขามีอายุ ห้า ขวบเท่านั้น โดยเขาพัฒนาฝีเท้าได้อย่างโดดเด่นต่อเนื่องจนฤดูกาลนี้ได้โอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่และสร้างผลงานได้น่าประทับใจอย่างมาก แข้งวัย ยี่สิบเอ็ด เผยกับเดลติกสื่อกีฬาชื่อดังว่า ผมเคยเดินทางไปยังสโมสรต่างๆเพื่อดูว่าแต่ละที่มันเป็นยังไงผมไปที่แมนซิตี้แมนยูไนเต็ดวีแกนโบตันผมไปมาหมดแล้วตอนนั้นผมสนใจให้การเล่นฟุตบอลและสนุกกับสิ่งที่ผมทำเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมได้เล่นฟุตบอลผมจะมีความสุขสุดๆขณะที่คุณพ่อคุณแม่ของผมท่านก็มองว่ามันคงจะดีกว่านี้ถ้าเรามีตัวเลือกมากขึ้น ผมจำได้ว่าช่วงนั้นลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีการจัดการซ้อมได้ดีที่สุดการซ้อมกับที่นั่นเป็นช่วงที่ทำให้ผมรู้สึกสนุกกับการเล่นฟุตบอลของตัวเองมากที่สุด ดังนั้นผมเลยเลือกที่จะอยู่กับทีม คอนซ่าบอกเลยว่าที่จริงก่อนเริ่มซีซั่นยังไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูล ที่จริงก่อนฤดูกาลนี้จะเริ่มขึ้นผมมองถึงแค่การได้รับโอกาสซ้อมร่วมกับเหล่านักเตะที่เก่งที่สุดของโลกและเรียนรู้จากพวกเขาเท่านั้น ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาผมคิดว่าแผนงานเกี่ยวกับตัวเองคือการต้องไปเล่นแบบยืมตัวอีกครั้ง อย่างไรก็ตามพอผมไปร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมชุดใหญ่ผมก็บอกกับตัวเองเลยว่านายต้องทุ่มสุดตัวและแสดงให้เห็นว่านายทำอะไรได้บ้าง ขอบคุณสวรรค์ที่ผมทำแบบนั้นได้และสามารถสานต่อจากจุดนั้นได้ ผมได้เรียนรู้แล้วว่าฟุตบอลเป็นเกมที่เพี้ยนจนอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เอริกเทนฮากนำแข้งแมนยูดินเนอร์ก่อนเปิดศึกแดงเดือด เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงรวมตัวนักเตะผีแดงออกไปกินอาหารค่ำร่วมกันเพื่อสร้างความกลมเกลียวภายในทีมก่อนเปิดบ้านปะทะลิเวอร์พูลในศึก เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมวันอาทิตย์นี้ แมนยูมีเกมสำคัญในสุดสัปดาห์นี้รออยู่ด้วยการลงเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลทีมคู่ปรับตลอดกาลในถ้วยน็อกเอาท์ โดยซีซั่นนี้หงส์แดงมีผลงานที่น่าเกรงขามและยังได้ลุ้นคว้าแชมป์ครบทั้งสี่รายการ ต่อสถานการณ์ล่าสุดเดอะซันเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาเทนฮากได้พานักเตะทั้งทีมออกไปกินมื้อค่ำที่ภัตตาคารไอวี่เอเชียในเมืองแมนเชสเตอร์โดยมีสตีฟแมคคาเรนและเดเรนเฟชเชอร์อยู่ในก๊วนนี้ด้วย เนื่องจากเกมบู๊หงแดงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการชี้ชะตาถึงอนาคตของกุนซือชาวเมืองกังหันลม เนื่องจากสโมสรรั้งอันดับ หก ของพรีเมียร์ลีก และมีแต้มอยู่ห่างจากอันดับท็อปโฟร์อยู่ แปด แต้ม อย่างไรก็ดีหลังเกมออกไปแพ้แมนซิตี้ สามหนึ่ง เทนฮากให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยความหวังว่าจะจบอันดับ ห้า และอาจมากพอต่อการได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเนื่องจากยูฟ่าจะมีการเปลี่ยนกฎใหม่ในซีซั่นหน้า มันอาจทำให้ได้อันดับ ห้า ในการเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีก ดังนั้นเราต้องเดินหน้าคว้าชัยชนะกันต่อไป ด้านเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมทีมผีแดง ซึ่งยังไม่เคยเอ่ยปากสนับสนุนเทนฮากอย่างชัดเจน นับตั้งแต่ซื้อหุ้นก้อนเล็กของสโมสรเป็นผลสำเร็จ เคยเอ่ยถึงกุนซือสกินเฮดว่า ผมจะไม่คอมเมนต์งานที่เขาทำเพราะมันไม่เหมาะสม คุณไม่สามารถตำหนิโค้ชทุกคนได้ มันเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมที่อาจทำให้งานไม่เป็นไปได้ด้วยดี เอริกตกอยู่ในสถานการณ์นี้ และเราต้องทำให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะถูกต้อง ด้วยเหตุนี้ผมจึงไม่ได้เพ่งเล็งไปที่โค้ชและการทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ไม่ใช่ผมที่ต้องตัดสิน เราจะใช้เหตุผลประกอบข้อเท็จจริงเพื่อพิจารณาอย่างเป็นธรรม เราไม่ได้โหดเหี้ยม แต่บางครั้งคุณต้องตัดสินใจ แม้มันอาจไม่เป็นที่เห็นชอบ แกเรธ เซาเกต ชี้แจงสาเหตุที่ยังไม่เรียกคอบบี้ไมนูติดทีมชาติอังกฤษ แกเรธ เซาเกตระบุคอบบี้ไมนูยังไม่ได้ลงเล่นมากพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าคู่ควรกับการติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แล้ว แต่ชื่นชมว่าแข้งวัย สิบแปด มีอนาคตที่ดูดีในระดับหนึ่ง หลังจากฤดูกาลก่อนคอบบี้ไมนูได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ปีศาจแดงไป สาม นัดในทุกรายการ ซีซั่นนี้ไมนูก็ได้รับโอกาสมากขึ้น จนถึงตอนนี้ลงสนามไปแล้วรวมทุกรายการ สิบเก้า นัด แถมยังทำไปได้ สอง ประตูอีกด้วย ทำให้หลายคนมองว่าเขาน่าจะถูกดึงติดทีมชาติอังกฤษได้แล้ว แต่เกเรธ เซาเกตก็ตัดสินใจที่ยังไม่เรียกตัวเขา อดีตกองหลังคนดังกล่าวว่า สำหรับคนที่ยังเป็นแค่ดาวรุ่ง ผมคิดว่าเขากำลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลย และเราก็ไม่เคยรีรออยู่แล้ว ที่จะให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ แต่เขาเพิ่งลงเล่นไปเพียงไม่กี่นัดเท่านั้น และในแง่ของการพัฒนานักเตะ คุณต้องมีความระมัดระวังอย่างมากกับการตัดสินใจทำเรื่องต่างๆ ในช่วงเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นเราเลยคิดว่ากรณีที่ดีที่สุดคือ ให้เขาได้พัฒนาฝีเท้าไปตามขั้นตอนของเขาเอง ถ้าเทียบกับตอนที่จูดเบลลิงแฮมกับบุกโยซาก้าติดทีมชาติเป็นครั้งแรก เขาจะได้ลงเล่นน้อยกว่าสองคนนั้นด้วยซ้ำ แต่ผมขอย้ำนะ เขากำลังทำได้ดีมากๆสำหรับคนที่เป็นเพียงนักเตะดาวรุ่ง เขาเป็นนักเตะที่เก่ง คุณมองถึงเรื่องนั้นได้อย่างชัดเจน และเขาก็กำลังมีประสบการณ์ที่พิเศษกับแมนยูไนเต็ด เขาดูดีมีบุคลิกที่ดีมากๆอีกด้วย เดนนี่เวลเบกกองหน้าไบรตันมองว่าทุกคนทำเต็มที่แล้ว แม้ต้องตกรอบรายการยูโรปาลีก เดอะซีเกิลเปิดรังชนะโรม่า หนึ่งศูนย์ ในศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา แต่รวมผล สอง นัด โรม่าเข้ารอบด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นักเตะทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผลการแข่งขันนัดแรกทำให้เป็นงานที่หนักโดยแท้จริง การประชันเกมแรกที่รับมือได้ยากมากๆ พวกเราชดเชย และชดใช้จากผลงานนัดแรก พวกเรารู้ว่าจะได้ผลการแข่งขันจากการลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลในคืนนี้ แต่มันมีเรื่องให้ทำเยอะเกินไป พวกเรายังมีนักเตะที่ไม่พร้อมลงสนามเพราะการบาดเจ็บหลายคนเช่นกัน ด้วยทีมที่มีเราต้องภาคภูมิใจกับตัวเอง และเราทำได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เป็นเรื่องดีที่ทำประตูได้ สัปดาห์ก่อนผมมีจังหวะโหม่งที่ดีแต่ผู้รักษาประตูก็ป้องกันได้ดีเช่นกัน เป็นเรื่องดีที่ทำประตูได้แต่ยังไม่เพียงพอสำหรับคืนนี้ พวกเราต้องพัฒนาและดำเนินการในส่วนต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทั้งในส่วนของสโมสรและทีม ที่สโมสรแห่งนี้มีแนวทางที่ยอดเยี่ยม พวกเราจะทำอย่างสุดความสามารถเพื่อกลับมาเล่นรายการนี้ ถือเป็นประวัติศาสตร์ของไบรตันในการมาเวทียุโรป การลงเล่นเวทียุโรปครั้งแรก การนำฟุตบอลยุโรปมาที่ไบรตันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ แต่มีก้าวสำคัญที่พวกเราต้องนำฟุตบอลยุโรปมาสู่ทีมอย่างต่อเนื่อง